มาเบิ่งดู เห็นบ่ จื่อบ่เจ้าของຮ້ານນີ້
ສະບາຍດີ.
จื่อเจ้าของຮ້ານນີ້ລະຕິ ມາຮ້ານນີ້.
ອາຫານນີ້ເນາະ.
ມີຫຍັງແດ່?
ມີປີ້ງໄກ່ ຈັດໜັກຈັດເຕັມບໍ? ລວກຜັກ ຕຳໝາກຖົ່ວ ບໍ່ແມ່ນຕຳບັກຫຸ່ງ ຕຳໝາກຖົ່ວເດ້ໝົດເນາະ ທອດເດີ. ນີ້ ຮ້ານເຈ້ຂາວກໍປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ຖ່າຍວິດີໂອ ນີ້ ອາຫານຫວຽດນາມໃດ ແບບລົ້ນຮ້ານເລີຍເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຕັມຄູ່ໂຕະ. ສອງຄົນນີ້ເຂົາຈະເປັນແຟນກັນນີ້ ແຟນກໍຖືໝວກ ແຟນບໍ່ຖືໝວກນະ.
ຜົວ ຜົວເຂົາ
ຜົວເຂົາ ໃກ້ຫຼາຍທ່ານແປວ່າເນາະ ຢ່າຕິດເຫຼືອງແຫຼະທຸกคนເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ກະປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າແຂກທົວມາ ເຮົາກໍຄັນເຮົາຊິຖ່າຍຍາວກັບຢ້ານມັນຍາວໄປນະ. ຈັ່ງໃດກັນເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບກ່ອນເນາະ ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພາະວ່າຊິໄປເຮັດເຂົ້າປຽກໃຫ້ເພິ່ນເດ້ ວ່າລູກ ຈັກໂຕນ 14 ບໍ?
12 23.
ອັນນີ້ໂຕນີ້ເພິ່ນກິນ ເພິ່ນຊິຕັດໃຫ້ເພິ່ນນະ ນະທຸກຄົນ. ກະຈັກກະຫຍັງເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງເຈ້ຂາວເຊໂນເໝືອນເດີມ ທີ່ເພີ່ມເຕີມກໍຄື Hi everyone, everything Singapore today tonight ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມື້ສັນວັນດີນະ ມື້ນີ້ກໍປີ້ງໄກ່ໄວ້ຫຼາຍໆທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍຊິມີແຂກທົວມາປະມານ 50-60 ທ່ານນະທຸກຄົນນະ. ໃຈເຂົ້າໄປເບິ່ງວ່າເຈ້ຂາວຈັດຫຍັງໄວ້ແດ່ຕ້ອນຮັບແຂກທົວ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຄິດເປັນລາຍບຸກຄົນນະ. ນ້ອງໆ ລູກໆ ຫຼານໆ ພາກັນຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ໜ້າກະຫຍຸ້ງໆ ລະມຸນລະໄມ. ສະບາຍດີ. ເບິ່ງໄງ ເມື່ອເພິ່ນກັບຂອງກິນກໍເລີ່ມມາແລ້ວເດີທຸກຄົນນະຄະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄົນຜູ້ຊ່ອຍເນາະ. ເອົ້າ ຜູ້ຊ່ອຍເຮັດໃດ?
ສະບາຍດີ ຜູ້ຊ່ອຍ ຜູ້ຈັດການເນາະ
ຜູ້ຈັດການໃຫຍ່ ຫົວໜ້າບໍລິສັດນຳທ່ຽວແຫ່ງປະເທດ ບໍ່ມີຊື່ເນາະ ຜູ້ນີ້ຮະ. ອາຫານເຮົາຈັດໄວ້ກໍມີທອດກະດູກຂ້າງໝູ ແລ້ວກໍຜັກ ລວກຜັກກິນກັບແຈ່ວ ແລ້ວກໍມີໝາກໄມ້ ແຕງໂມ ຫຼືວ່າໝາກໂມນະ ແລ້ວກໍແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ເຫັດເຜາະ. ນີ້ ໃສ່ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຈັກໜ້ອຍແຂກທົວເພິ່ນມາ ເຈ້ຂາວກໍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງນະທຸກຄົນນະ.
ทั้งหมดประมาณ60 ท่านนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีฝั่งนั้น นั่งในบ่ นี่นะเอานี่ก็ได้ จักคนทั้งหมด โดย นะทุกคนแขกกำลังเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ บรรยากาศหน้าห้านก็เตรียมไว้ก่อน นี่แขกทัวร์เริ่มลงมานั้นหนึ่งรถบัสนะทุกคน เพิ่นก็ทยอยลงมา
ฮ้านนี้เด้อฮ้านนี้เด้อเด้อ ผมเจ้าของฮ้านนี่แล้วมาผมรู้เห็นบอกชื่อผมเจ้าของฮ้านนี่
สบายดี
ชื่อเจ้าของฮ้านนี่แล้วติมาฮ้านนี่
อาหารนี่เนาะ
มีอย่างแด
มีปีกไก่ตำบักถั่วหมูหุงบักแตงแกงหน่อไม้
ตำบักหุ่งแซ่
โดยได้ โอเค รถบัสสองคันเนาะทุกคนเพิ่นลงมาเจ๊ขาวก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้แขกคือว่าล้นห้านน้อยหนึ่งนะทุกคนจะมาพี่กันนะคอยเด้อนี่อาหารให้แขกกันเพราะว่าจุๆเนาะ บริษัทนี่แบบว่าสั่งจัดหนักจัดเต็มบ่ ลวกผักตำบักถั่วบ่แม่นตำบักหุ่งตำบักถั่วเด้เมิดเนาะทอดหมู
เว้นเศษ
เอาเว้าบ่ม่วนเด้อ อยากไปฮอดเวียดนามบ่นี่ อุ้ยตายแหวะ
จะเป็นยังไง
เป็นได
บ่ปันไดเด้อ
บ่ปานใดบ่บริษัทนี่บ่หรือว่าของกินหั่นนี่ <laughs> นึกว่าบริษัทนี่แซ่บบ่ เอา เพิ่นกินแซ่บแฮงจนบ่เว้านำเนาะ
แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บ
กินแหละ
ปลาแดกกินอันนั้นขนาดเลย
กินตวงตวง
บ่ได้มาเติบเลยนี่
บ่ เพิ่นเป็นผู้งามนะทุกคน
โอ้ยนางงามไม่ได้
นางงามบ่
อดีตนางงาม
อดีตนางงามเนาะใส่ขับเบิ่งด้านในเนาะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อนี่อาหารเจ๊ขาวก็ประมาณนี้แหละทุกคน ถ่ายวิดีโอ นี่ มันนี่แขกมันล้นห้านเนาะมีแต่ผู้งามๆตัวนี้สีชมพูให้งามเนาะ เป็นธีมบ่หรือว่าจังใดนี่ อ๋อนึกว่าเป็นแบบฝาแฝดสามคนนะคล้ายกัน ทุกคนกับประมาณนี้เพื่อจะไปเที่ยวเวียดนาม วันนี้มันล้นห้างแบบเต็มจุข้างในเลยนะคน เพราะว่าให้เพิ่นกินข้าวเขาก็บ่กล้ารบกวนเพิ่นหลาย คันขาดเรือยัง ใส่ถุงแล้วอ๋อได้ คืออิ่มไวแท้ เด้อเด้อ เด้อเด้อให้ใส่ถุงให้เด้อเด้อเด้อ นี่รถนะ เอาอันนั้น ดวง ดวง เอาอันนั้นมา จังมาใส่ถุงให้เพิ่น โอเค เอาแท้บ่ เอาแท้แล้วไปอีหลีได้ บัดเฮาไปเพราะว่าไล่เฮาเตะเฮาลงรถบ่ได้ได้ เฮาเกาะติดรถเมือเลยได้ ฮะ เกมเครื่อง เอาแต่โตไปบ่ได้บ่ <laughs> มีแต่ผู้หล่อๆ นะ บ่าวเชียงขวาง กินหลายๆ เด้อ ข้าวเพิ่มได้เด้อ ตำบักหุ่งเพิ่มได้ เพราะว่าไปพุ้นบ่ได้กินอาหารลาวใด ได้กินอาหารเวียดนามใด แบบล้นฮ้านเลยนะทุกคน มันนี่เต็มคู่โต๊ะ ประมาณนี้ Hi everyone ไหม Everyone everything Singapore today too นะ
ผู้จัดการส่วนตัวของมันเอียงออก
บ่เจอโดนคืองามกว่าเก่าบ่ ขอโทษเด้อ รายเงินพร้อมบ่ อันนี้คือบริเวณหน้าฮ้านเจ๊ขาวเนาะทุกคนนะ คนกะฮ้านอื่นกะมี ฮ้านเจ๊ขาวกะมีนะ อันเนาะ ดวง ดวงทอนเงินเพิ่นแหน่ เอา ไอโอซิ ก็ปิ้งไก่กำลังสิปิ้งใหม่ เพราะว่าในตู้หมดแล้ว ใส่เบิ่งนะทุกคน ใส่เบิ่ง ปิ้งไว้หลายมื้อเช้าเนี่ย ประมาณ 70-80 เหลือประมาณห้าโต ปิ้ง มีปิ้งปลา ปิ้งเครื่องในนะทุกคน แขกเพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่ด้านใน จักหน่อยเพิ่นออกมา แต่ละคนก็บ่ธรรมดา มีแต่ตัวท็อปเด้อ เบิ่งไก่เพิ่นก็หุ่นระดับนางงามจักรวาลเนาะ หุ่นดี หน้าตาดี เพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นกินข้าวอยู่ เพิ่นก็บ่เว้านำเฮา บ่มีหยัง จ่มอยู่ผู้เดียว เพราะว่าแต่ละคนผ่านเวทีประกวดมาแล้ว ระดับประเทศแม่นบ่
ดาวโลก
ดาวหยังเกาะ
ดาวก็บ่มามื้อนี้
ดาวหั่น ตอนนี้เขาจำศีล
ดาวเลย ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอด
บ่แม่นมันตกสวรรค์เลยได้ เออ แม่น วัดศีล เพราะว่าของแห้ง
ฝากของคือฮอดไปถึงให้เพิ่นคนละกำเด้อ
แม่นหยัง โอ้ โลด ของฝาก เอามาเบิ่ง เบิ่งหั่น ของอากิริวา
ฝากมาให้
อันโลด มันเปิดจังได๋ มีกล่องแบบนั้นบ่ นี่
นี่ตุ้ยนะฮะ
อ๋อ โลด หักจุเพิ่นมากะสิให้เพิ่นอยู่ คันเพิ่นบ่มาสิใส่เอง บ่ ขอบใจ ขอบใจ เพิ่นก็ยังกินบ่แล้วด้านในนะทุกคนนี่ เพิ่นก็ยังกินบ่แล้วบางคนก็กินแล้วเพิ่นก็ย่างออกไปแล้วบางคนก็ยังอยู่อ่ะยังเพิ่มเติมบอกได้เด้อ เอาเฮาเด้อ สรุปอ่ะเอาแท้บ่สิก๊อตที่รถเมื่อก็ได้บ่มีบ่นั่ง
ค่าไลฟ์สดนี่เสียอันนั้นเด้
ฮะ เฮาบ่ได้ไลฟ์สดได้เฮาไปแล้วเฮาไปตัดอีกมันบ่ได้สด มัน แซ่ไปก่อนไปออกน้ำหลังนะ <laughs> บ่ โดย คนไทยเสียงขวาง เว้าบ่สุดเมื่อกี้นี่ขอโทษ <laughs> มาอุดหนุนใหม่นี่เด้อได้ยังคือหลายแท้
เอากระของฝากเจ้าให้อะไร
โอ้ของฝาก ขอบใจหลายๆเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเดิน เพิ่นสิเมื่อเสียงขวางเพิ่นมาอุดหนุน แม่นของสวรรค์ เขาขบสวรรค์คันทักแขกมันสิบางกว่าในหนึ่งแล้วมันมีสี สงสารเหอะผัวก็ยังบ่มีได้จับเหยื่ออยู่นี่บ่มีไผลงกลจากนี่นี่ สงสารเถอะกระเทยเท่าแล้ว <laughs> โดยขอบใจหลายโดย เพิ่นก็กินแล้วนะทุกคนเพิ่นก็ขึ้นรถน้ำแร่บางท่านกันนั่น แล้วก็สิมาเก็บห้านนี่เพิ่นก็ออกไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ห้านจังนั้นก็พากันเก็บ สวยเลยอากิล่า ก็เหลือแต่ห้านกับเจ้าของทัวร์เจ้าของบริษัทเพิ่นนะทุกคนนี่ ขายดีบ่ดำมื้อนี่ ทางในก็ขายดี ฮะ เพิ่นกำลังสิขึ้นรถเนาะเดินทางต่อเนาะทุกคนเจ๊ขาวกับ อยู่ห้างคือเก่าจังได๋สิปิ้งไก่เอาถ่านใส่เอาบ่แม่นเอาขี้เถ้าใส่นี่ รถบัส2คันมานี่นะทุกคนนี่สีขาวกับสีแดง แล้วเมื่อกี้มันก็มีรถตู้อีก2คันนะทุกคน ใกล้ก็ยังระดับนางงามแบบสี เพิ่นกำลังจะขึ้นรถเนาะเพิ่นกินแล้วนะทุกคน เพิ่นก็ทยอยขึ้นรถแล้วผู้นี้คืองามแต่ทุกคน ผู้สีดำนี่นะ
อันนี้แม่นอันนั้นเด้อ
แม่นหยังนางงาม
อันนี้แม่นบ่แม่นนางงามเป็นอดีตนางงามและปีนี้อันนามิสยูนิเวิร์สของอันนาเวียดนามเพิ่นไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเวียดนามแล้วเพิ่นเซิร์ฟให้ไปเป็นกรรมการตัดสิน
อ๋อ อ๋อ
รอบตัดสินเลย
เพราะเป็นคุณย่าแล้วใช่ไหม
เป็นแค่แม่ซื่อๆเป็นแค่แม่ซื่อ
อ้าวไม่ใช่คุณทวดเลยเหรอ อากิระ
จ้า
อ่านกองประกวดได้เซิร์นเพิ่น
มิสยูนิเวิร์สอันเวียดนาม
เวียดนามเนาะ
บ่ว่างเขาค่ะฮับแขก
มาว่างบ่เออ มันกำลังซิขึ้นรถเนาะทุกคนนี่ สองคันมันนี่เบาๆ เชิญนั่งค่ะคุณหญิง แต่คนเพิ่นก็ออกจากห้านมันแล้วก็มีแต่พนักงานเฮาพากันเก็บทำความสะอาดเนาะพุ่นหัวหน้าไกด์หัวหน้าไกด์หรือหัวหน้าบริษัทนี่
หัวหน้าเก็บโต๊ะนี่แหละ
ฮะ หัวหน้าเก็บโต๊ะ สองคนเขาจะเป็นแฟนกันนี่แฟนถือหมวกแฟนบ่ถือหมวกนะ ผัวข้าว
รวม พักขนาดเก็บเมียดีกว่า พักรวม
บะเขาเป็นผัวเมียกันไว้ดำ เออ กุหลาบเขียวกับเบาขี้เหนียว ขี้เหนียวตลอดกาลเลย นะทุกคนหลังจากแขกออกมาแล้วก็พากันเก็บโต๊ะเก็บตั้งแล้วก็สิเตรียมของขายต่อเลยจังหน่อยจะพาไปเบิ่งหน้าห้านก่อนว่าปิ้งไก่จักโต
บักซิ่งเด้บักซิ่งเด้
มักซิ่งมันบ่สบายซิ่งบ่สบาย เอาอย่างบ่ ฮะ ข้าวเปียกสองบ่ เลย นะ หลังจากแขกออกมาแล้วเขาก็มาเตรียมปิ้งไก่ต่อเพราะว่าปิ้งไก่เขาเมิดเด้ นี่เขาก็ปิ้งตลอดปิ้งตลอดมันนี่เพราะว่าคันเอาไก่ไว้เอาเข่าไก่ลายยันไปว่าเนาะ อย่าติดเหลืองแหละทุกคน เจ้าของห้างนะ
จ
ว่าจะ
กข้าว
จกข้าว
ยกข้าว
หลังจากแขกออกแล้วก็จกข้าว
ก็ได้นับเงินบอสว่าแขกออกเลยนับเงิน
กันจักหน่อย
แขกมาเรื่อยๆนะผู้บ่าวตำรวจก็มาในอีดวงอีบ่แม่นอีกาตอนนี้บ่าวตำรวจ
เออ
บ่าวตำรวจ นอนรถเลยนะ ที่บ่าวตำรวจมากินข้าวนำนะทุกคนนะหลังจากแขกออกหมดเลยครับก็จะมาปิ้งไก่เลยเมื่อกี้นี่ยังบ่ว่างนะก็เลยให้น้องสาวปิ้งก่อนหลานสาว เอาจักถ้วยก็ นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวมันไปไหน เนาะทุกคนเนาะกับประมาณนี้แหละเพราะว่าแขกทัวร์มาเฮากับท่านเฮาสิถ่ายยาวกับอย่ามันยาวไปนะจังใดกันเนาะคลิปนี้ก็จะจบก่อนนะกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพราะว่าจะไม่กระเปียกไปเพิ่นเลยเพราะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่เช้า มื้อนี้ขายดีแฮงเพราะว่านางงามมาหาอากิล่ามานี่ก่อน ส่งลูกค้านะอากิล่าเนี่ยเป็นแบบว่าเคยประกวดแล้วก็มีที่เล่นแนวของเป็นตัวแทนจากประเทศลาวเพิ่นไปประกวดนี่เป็นลูกสาวเพิ่นก็มีของฝากของต้อนให้แม่มายากับน้องออนเนาะเครื่องสำอางเนาะคลิปนี้ลาเลยเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายเจอกัน EP หน้า สบายดี จักโตน14บ่
2 2 3
เอออันนี้ตอนนี้คนกินสิตัดแต่เพิ่นนะ นะทุกคน กา จะกะหยังเนาะก็ขายดีแหละทุกคนฮะน้ำใน5,000สิเมื่อแหละ คือเมื่อไวแท้